สวัสดีค่ะทุกคนไม่เอาใหม่ดีกว่าหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับตู่อีกแล้วนะเห็นใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้ก็แน่นอนนะคะว่าวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าในลุคนักศึกษากันอีกแล้วนะคะแต่ว่าหลายๆคนคงจะแบบเฮ้ยนักศึกษาเหมือนเดิมอะนักศึกษาอีกแล้วหรอก็เคยทำไปแล้วไม่ใช่หรอเรื่องมันเป็นอย่างนี้เราเคยทำลุคนักศึกษาที่แบบใสๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นลุคเกาหลีแต่ว่าวันนี้ตู่จะมาแต่งในลุคที่แบบว่าเป็นสายฝอเป็นนักศึกษาสายฝออะไรอย่างนี้เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเราก็ควรทำอะไรที่มันแบบว่าแปลกใหม่บ้างเลยแต่จริงๆก็ไม่แปลกใหม่นะคือจะบอกว่าการแต่งหน้าในลุคสายฝอในลุคนักศึกษาเนี่ยมันก็เป็นการแต่งหน้าแบบ basic นะแต่ว่าพอมันมาอยู่ในชุดนักศึกษาก็เลยดูแบบว่าแต่งหน้าเข้มจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในชุดแบบปกติก็อาจจะดูแบบว่าธรรมดาก็แต่งหน้าปกติอะไรอย่างเงี้ยและคำแนะนำสำหรับลุคนี้นะคะก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องขึ้นป้ายไว้นะว่าเหมาะสำหรับคนที่ตื่นเช้าหรือว่าคนที่ขยันกับการแบบว่าแต่งหน้าไปมออะไรซึ่งถามว่าในความเป็นจริงตู่ตื่นมาแต่งขนาดนี้ไหมไม่ <laughs> เป็นการแต่งหน้าที่แบบเหมาะกับคนที่แบบสามารถตื่นเช้าหรือว่าในวันนั้นฉันจะไปงานต่อฉันจะไปเที่ยวต่อแล้วต้องการความแน่นอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าจะรดเย็นโอเคเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันเลยนะคะเราจะลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะเพื่อเป็นการปกปิดส่วนใหญ่ตู่ก็จะชอบแบบว่าลงคอนซีลเลอร์ก่อนอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะก็ลงรองพื้น แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยนะคะ โอเคค่ะต่อไปจะเป็นการลงแป้งนะคะซึ่งแป้งตัวนี้มันเป็นอะไรที่เลื่องลือมากๆนี่เลยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะกับแป้ง De Leaf Thanaka นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าแป้งแบบแป้งพับ Thanaka ใช่ไหมพูดกันง่ายๆเนาะเป็น De Leaf Thanaka Superior Natural Cover Foundation Powder นะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกๆนะคะก็มี เอส พี เอฟ ป้องกันแดดด้วยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นแป้ง Thanaka นะคะที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันดีอยู่แล้วว่ามันคุมมันดีมากซึ่งตู่ได้ลองใช้แล้วนะสรุปก็คือเฮ้ยดีมันคุมมันจริงๆนะคะเป็นแป้งที่ตู่แบบเออดีเนี่ยนะคะตู่ก็ได้แบบลองใช้ไปแล้วก็ได้เปรอะเปื้อนและตัวนี้นะคะเขาก็มีทั้งหมดสองเบอร์นะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองกับเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะตู่ก็เอาเบอร์ศูนย์สองออกมาใช้นะคะก็เป็นเบอร์ที่แบบว่าน่าจะเข้ากับสีผิวของตู่ได้นะคะตัวนี้เขามีส่วนผสมของ Thanaka นะคะมันก็เป็นอะไรที่แบบช่วยลดการอักเสบของสิวอะไรเงี้ยแถมตัวนี้มันยังช่วยป้องกันแสงแดดได้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทากันเลยนะคะ พับเขาก็จะเป็นพับสี่เหลี่ยมนิ่มๆแบบนี้นะคะ มันเนื้อแป้งของเขามันจะเป็นแป้งที่แบบ มันจะละเอียดอะ มันแบบมันเข้ากับสีผิวเรามากเลยอ่ะสองข้างนะคะคือข้างนี้ที่ทามันก็จะดูแบบหน้านวลขึ้นแต่ไม่หน้าลอยหน้าแบบเปลี่ยนสีไปเลยมันจะเป็นอะไรที่แบบหน้าเราจะเนียนขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันดีมากนะคือผู้หญิงผิวสองสีทาแล้วแบบรอดแน่นอนอ่ะเอ้ยมันเกิดมาสำหรับสาวผิวสองสีแน่ๆแล้วก็ใครที่แพ้ง่ายก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ผสมน้ำหอมคือบางคนอาจจะแบบพูดไปแล้วก็ไม่เชื่อบางคนอาจจะแบบ ก็ได้มานี่พูดอะไรก็ได้ไปลองไปลองจริงๆคือแบบอยากให้ลองแล้วจะได้รู้นะคะนี่เสร็จแล้วนะคะทาแล้วแล้วก็ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะแป้งเขามีความแบบละเอียดมากแล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวบอกราคาก่อนเดี๋ยวมีคนถามนะราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสองร้อยห้าสิบเองอ่ะมันถูกมากนะสำหรับแป้งที่แบบคุณภาพดีแบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบแล้วก็หาซื้อได้นะคะแบบว่าตามท็อปหรือว่าร้านต่างๆนานาแล้วก็วัสันอะไรอย่างนี้นะโอเคต่อไปเราจะมาทาแป้งฝุ่นกันบ้างนะคะแป้งฝุ่นวันนี้ขอมอบให้กับ De Leaf อีกแล้วนะคะตัวนี้ คือแบบชอบมากกับแพ็กเกจเขาดูแบบว่าเป็นป่องแป้งอ่ะเป็นแบบ feel แบบป่องแป้งไม่ใช่แป้งตลับอะไรขนาดนั้นแต่เราชอบนะ feel แบบนี้มันเป็น feel ที่แบบมันสะดวกดีนะจริงๆมันมันแบบเทใส่มือแล้วก็ทาได้เลยนะคะ กลิ่นหอมแบบ ธรรมชาติอะตัวนี้มันก็จะเป็น feel แบบแป้งโปร่งแสงอะไรอย่างงี้นะ นี่พอทาไปแล้วใช่ไหม มันก็ไม่ได้ทำให้หน้าของเราดูเปลี่ยนสีแต่หน้าของเรามันจะดูแบบผ่องขึ้นมาอะไรเงี้ย ชอบมากแล้วก็ใช้นิดเดียวนะไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องแบบทาเยอะเลยนะ ใช้นิดเดียวโอเคเราก็ขั้นตอนลงผิวก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวต่อไปก็จะมา contour หน้านิดนึง <laughs> ไปมอยังต้อง contour หน้าเลยอะจริงๆการ contour หน้าเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะคะก็ contour หน้าจ้ะ นี่แล้วก็ทาไป เดี๋ยวว่างๆจะทำให้นี่คลิปแต่งหน้าไปมอ ในเวลาห้านาทีจริงๆก็เคยทำมาแล้วแหละแต่ว่าคลิปนั้นห่วยมาก คลิปนั้นคือแบบยอดวิวเยอะมากเพราะว่าลงหลังจากที่มีคลิป I Can See You ไว้ของตู่นะคะออกมาแล้วก็ลงคลิปนั้นแล้วก็คนดูแบบเยอะมากแต่จริงๆคลิปนั้นแต่งไม่สวยเลยนะแบบหน้าหน้าแอบลอยเบาๆด้วยรู้สึกเสียใจกับคลิปนั้นมากแต่ว่าไม่อยากลบเก็บไว้ให้คนด่าต่อไปเรื่อยๆ ก็จะมีคอมเมนต์มาแบบติเรื่อยๆแล้วก็ไม่แคร์ แล้วก็แบบโอเคก็ติไปแล้วก็น้อมรับคำติชมแล้วก็มาปรับปรุงนะคะ ต่อไปเขียนคิ้วกันนะคะ โอเคค่ะงานคิ้วต้องมานะคะคือคิ้วเป๊ะมาก ในการไปมอนั้นคิ้วต้องเป๊ะขนาดนี้ไหมคำถาม ต่อไปก็จะเป็นงานตานะคะก็ จะใช้ พวกโทนสีน้ำตาลแหละ ก็เป็นโทนปกตินะคะที่แบบแต่งบ่อยๆแต่ว่าก็จะทำให้มันดูง่ายขึ้นกับการไปมออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตอนแรกก็จะแต่งให้มันดูแปลกใหม่แต่เราก็คิดอยู่ว่า มามออ่ะทุกคนคือแบบว่าก็แต่งให้มันดูแบบเออหน้าคมขึ้นแค่นั้นก็พอเนาะ ต่อไปก็เป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะเป็นการกรีดอายไลเนอร์แบบ inliner นะคะเมื่อกี้ตัวแอบกรีดไปแล้วนิดนึงลืมถ่ายไว้แล้วมาถ่ายใหม่นะคะ แล้วก็กรีดข้างล่างเบาๆแต่ว่าไม่ต้องกรีดให้มันแบบประจบกันตรงนี้นะเว้นไว้นิดนึง ต่อไปก็กรีดอายไลเนอร์ได้เลยจ้า และหลังจากที่เรากรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะเราก็จะใช้เป็นอ่าสีขาวแบบนี้นะคะไม่ก็สีแบบ สีอะไรก็ได้ที่มันสว่างสว่างอะทาตรงใต้อายไลเนอร์ที่เรากรีดตรงหางนะ มันจะช่วยทำให้อายไลเนอร์ของเราเนี่ยมันดูเด่นขึ้น ต่อไปก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการปัดแก้มนะคะก็จะเป็นที่ปัดแก้มที่แบบว่ามี shimmer ผสมนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะก็ทาปากได้เลยนะคะตุกก็จะใช้ที่ทาปากลิปสติกที่แบบเป็นสีกึ่มกำๆแบบนิดนึงนะคะ คือแบบแต่งหน้าไปสู้อาจารย์เวอร์ อาจารย์ยังไม่แต่งหนักเท่านี้เอาจริงๆ เป็นไงล่ะจ๊ะ การแต่งหน้าไปมอที่แบบเต็มมากอ่ะคือขยันแต่งหน้าไปอีกนะการแต่งหน้าไปมอในลุคนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะจะ แนะนำหรือว่าจะด่าก็ได้แบบว่านี่ไปเรียนหรือไปทำอะไรก็ทำไมแต่งหน้าจัดขนาดนี้นี่ก็คิดเหมือนกันว่าทำไมต้องแต่งหน้าจัดขนาดนี้ด้วยเวลาไปเรียนก็สำหรับคนที่แบบว่าอยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองอะไรก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะคะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ